พระธาตุดอยสุเทพยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ อยู่คู่ฟ้าคู่ดินกับจังหวัดเชียงใหม่มาจนถึงปัจจุบัน
清迈市政府宣传与工程部是清迈的文化和传统智慧，融合清迈标志性的花卉、佛教元素以及传统工艺，象征生命的延续和繁荣，展现清迈的悠久文化传承。
สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือรถขบวนบุปผชาตินะครับ จากเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ถึงความงดงามของช้างเอราวัณนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับ พร้อมกับการตกแต่งรถด้วยดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ
และผู้ที่นั่งในขบวนนั้นนะคะ ก็จะเป็นรองอันดับ สาม นางสาวเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทางด้านของขบวนเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ เข้าสู่ขบวนรถบุปผชาตินะคะ ขององค์การบริหารส่วนตำบลขุนคง อำเภอหางดงค่ะ
And the next processions that will pass here will be the processions of the Khun Kong Sub-District Administrative Organizations with the Hang.